สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวผมเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครที่จะเข้ามาในชีวิตผมหรือจะออกไป ผมเพียงเล่าประสบการณ์ของผมให้ทุกท่านได้ฟังเอาไว้ณที่นี้ ผมคิดว่าข้อมูลนี้มันคือข้อมูลเอื้อเฟื้อแห่งความรู้ ที่เราจะจับความรู้ในตัวเราเองให้มาเป็นผลในการตอบแทนที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน ทุกท่านจงจินตนาการตามผมนะครับว่าถ้ามีวันหนึ่งเราหาอะไรกินไม่ได้เลย เราก็จะอดอยากและทุกข์ทรมานใจมาก เมื่อเรารู้สึกอย่างนั้นแล้ว เราก็จะเหนื่อยกับใจตัวเองเป็นอย่างมาก ที่ทำไม่ได้ดั่งใจที่เราอยากทำ อยากกิน อยากอยู่ อยากเป็น ทุกๆสิ่งที่ผมเคยเล่ามาในประสบการณ์ของผมนี้ คือวัฏจักรของการวนเวียนไม่รู้จักจบเลยหรือลงเอยด้วยความสุข ความสุขคืออะไรก่อน ความสุขคือการที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถเสริมสร้างสิ่งที่เขาเลือกได้ด้วยตัวเอง นั่นคือความสุขแบบผมเอาแบบเปลือกๆก่อนนะ แล้วผมจะไล่มาทีละลำดับ ความสุขที่เราใช้จากตัวเราเองนั่นแหละ คือปัญหาที่เราต้องมองเขาว่าฉันจะพัฒนาในความสุข ที่ฉันได้โหยหามาในตัวฉันเอง เพื่อจะส่งเสริมให้ใครสักคนได้มีความสุขจากประสบการณ์ของฉันบ้าง เพราะฉันผ่านมันมา ผมเลยเอาทุกๆอย่างที่ผมจะพอมีตอนนี้เอามาร่วมลงทุนไปกับคุณ นั่นคือผมเอาความรู้จากประสบการณ์ของผมจริงๆ ที่จะลงความรู้ที่ให้ตัวคุณเองนั้นได้เสริมปัญญาไปด้วยกันกับสิ่งที่คุณกำลังโหยหาอยู่ณตอนนี้ การโหยหาคืออะไร มีคำตอบไหม หรือใช้วิธีแก้มันอย่างไร ผมจะมาย่อยในเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะความโหยหาของแต่ละคนมันดูแตกต่างกันไป มันไม่สอดคล้องกันเหมือนกับชีวิตที่เราต้องใช้ตามๆกัน แต่มันเป็นเรื่องลึกกว่านั้น แต่พอเรื่องราวเหล่านี้มันได้สอนผมให้ใช้ชีวิตด้วยการตั้งต้นที่จะลิขิตความสุขของตัวเอง เพื่อมาเป็นประสบการณ์ให้คนที่เรารัก หรือคนที่เรา อยาก ให้เขาด้วย ความเมตตาของเราจริงๆ คนแบบนั้นมีอยู่มากมาย และเต็มบนโลกใบนี้มากที่จะได้รับความรู้ใหม่ๆ ออกจากปากคุณ ผมเลยสร้างความเป็นปึกแผ่น ในความรักในตัวเองมากยิ่งกว่าความรู้ ที่เรายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร วันนี้ผมจะมาฟันธงว่า ทุกความรู้มันขยายได้ด้วยการรู้ในสิ่งที่ตัวเองมี เรื่องมันง่ายไหม แค่เรารู้ว่าตัวเองมีอะไร เราก็สุขแล้ว แต่จะสุขอย่างไรให้ตัวเองมีและสร้างรายได้ให้กับชีวิต ผมเลยเอ่ยหัวข้อนี้ขึ้นมาเพราะผมอยากส่งต่อ ผมอยากส่งความปรารถนา ความแรงกล้า และความ พึงประสงค์ให้กับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาและออกไปจากชีวิตผม นั้นไม่ได้หมายความว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ผมอยากเอ่ยว่า มันคือประสบการณ์ของผมเอง ประสบการณ์ตรงๆที่ผมยิงมาจากตัวเอง และ อยากให้กับ คนที่หวังจะมาเรียนรู้กับชีวิตผม เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมเลย สนุกมากกับการสอนครั้งนี้ เพราะจิตใจของผมเองก็อยากให้เป็นแบบนั้น ผมเลย อยากจบวินาทีนี้ด้วยการบอกทุกคนว่า ความฝันของทุกคนมีคุณค่า อย่าลดทอนคุณค่าด้วยความไม่เชื่อใจในตัวเอง
ทุกสิ่งที่เจอบ่